สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ช่อง Herb D Channel เนาะวันนี้ก็จะทำการแกะกล่องพัสดุอันนี้เลยเนาะเราสั่งมาใน Lazada เราสั่งลิปสติกเนาะจะดูว่าข้างในมีอะไรกันเราไปดูกันนะทุกคน เดี๋ยวขอแกะพัสดุก่อนเนาะ นี่ทุกคนดูข้างในสิ แดนเป็นลิปซองนะทุกคนอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหม ทุกคนดูสิ ฮัลโหลดีมากอะ ดูทุกคน มีห้าซองนะของ Sivanna เนาะ เดี๋ยวเราเราซื้อมาราคาอันละยี่สิบสองบาทนะซองละยี่สิบสองบาททุกคนมีห้าสีเนาะ เดี๋ยวจะมาทดลองสีแรกกันนะทุกคนนะ มันไม่มีบอกเลขอะ ไหนมีบอกตรงไหนอะอ๋อนี่ศูนย์หนึ่งมันเขียนอยู่ ศูนย์หนึ่ง นี่ศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองใช่ไหมแล้วก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่เนาะแล้วก็ศูนย์ห้านะทุกคนเดี๋ยวจะทดลองสีแรกก่อนเนาะ พอสีแรกนี่ สีแรกเป็นสีออกสตรอเบอรี่ชมพูชมพูนิดนึงเนาะ แต่มาลองกันดีกว่า นี่หมุนอย่างนี้นะทุกคนเนาะปุ๊บ อืมกลิ่นกลิ่นหอมมากทุกคนเดี๋ยวจะเราสวอตตรงนี้ให้ดูเนาะ เดี๋ยวทุกคนขอสวอตให้ดูนึงนะ นี่สีประมาณนี้ทุกคน สีก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวจะลองลงที่ปากนะทุกคนเนาะ สีประมาณนี้เนาะ สวยนะกลิ่นหอมมากหอมแบบหวานหวานอะกระจกก็คือจนเนาะจนมากทุกคน กลิ่นหอมมากทุกคนสีเบอร์นี้หอมมากเลยเนาะสีเบอร์นี้เลย ศูนย์หนึ่งนะทุกคนไปตามกันได้เนาะถูกมากอะ ต่อไปศูนย์สองนะทุกคน อ้าวศูนย์สองดิฉันไปไหน นี่อันนี้ออกแบบว่า ส้มๆนิดนึงเนาะสีนูดอะประมาณเนี้ย ปึ๊บ อืมกลิ่นคล้ายๆกันเลยอ่ะ อืมกลิ่นคล้ายๆกันอะทุกคนสีสองศูนย์สองจะมาตรงนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอลองแกะแกะแกะระบายสวอชสีตรงนี้ให้หมดทุกสีเนาะทุกคนเนาะแล้วเราจะมาเลือกสีลงในปากที่เราชอบที่สุดเนาะ ต่อไปศูนย์สามนะ ศูนย์สามออกสีแบบ นูดชมพูนิดนึงอ่ะเรามาลองสวอชกันเถอะเนาะ น่าจะกลิ่นเดียวกันหมดเลยจริงๆดูนะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลย สีสวยอยู่นะ สีออกแบบส้มๆแดงๆอ่ะ สวยอยู่นะทุกคน แต่ว่าเนื้อเขาแบบ มันก็ไม่ได้แห้งอะทุกคนแบบ ยังไงมันดีอะ เนื้อแบบแบบสีก็ชัดเจนนะทุกคน สีแน่นมาก ต่อไปเบอร์ศูนย์สี่เนาะ นี่ออกแบบว่าส้มส้มส้มแดงนะทุกคน สีนี้แล้วก็ว่าสวยเหมือนกันนะ อืม สวยมาก มาดูนะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดู นี่ สีนี้สวยนะ จริงๆ ส้มแดงอ่ะ สวยมากอ่ะ เนื้อก็ดี สีชัดเจนมาก ฉันชอบมากเลยอ่ะ แต่เบอร์ศูนย์ห้าเนาะ อืม อันนี้ออกแบบว่าส้มเลยอ่ะ แต่มันก็ส้มแต่มันก็ออกส้มแดงเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้มันหนึ่งมันจะมันจะส้มกว่าทุกคน ดูนะ นี่ทุกคน อุ้ยสว่างมากอะ เห็นป่ะอันนี้จะส้มมากเลยเห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเลือกระบายสีลงปากที่เราชอบที่สุดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอไปลบปากก่อนเนาะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง กลับมาทุกคนวันนี้อยู่กับเบอร์ศูนย์สองเนาะ สวยไหมทุกคน แต่ว่าเบอร์ศูนย์สองสวยมากเลยนะจริง เนี่ยเราไปซื้อกันได้เนาะ ซองละยี่สิบสองบาทเองนะทุกคน ถูกมากซื้อใน Lazada นะ ลองพิมพ์ไปเลยลิปซอง Sivanna มันจะขึ้นเลยเนาะ ใน Shopee ก็น่าจะมีเหมือนกันนะทุกคน อันนี้นะ ลองไปซื้อกันได้เนาะ ทุกคนชอบสีไหนนะทุกคน เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเนาะ สีก็ประมาณนี้ไล่เลยเนาะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์หนึ่งเนาะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์ห้านะทุกคน อย่าลืมไปซื้อกันนะ สวยมากเลย วันนี้ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย <laughs>